เปิดคำทำนายครูบาอาจารย์ ต่อไปประเทศไทย แผ่นดินสุวรรณภูมิ มีค่าเหมือนกับปูด้วยทองคำ จะเป็นอู่ข้าวอู่น้ำ มีพระมหากษัตริย์ มีพระพุทธศาสนา ไทยเราจะเป็นแหล่งอาหาร เลี้ยงโลกนี้ทั้งใบ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวธรรมะคำสอนดีๆ จากครูบาอาจารย์ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และร่วมแสดงความคิดเห็นกันมาได้นะคะ และสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามารับฟังคลิปนี้เป็นครั้งแรก ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ ครั้งหนึ่งหลวงพ่อพูดถึงภัยพิบัติต่างๆ ที่เกิดขึ้นในอนาคต ท่านว่าให้ระวัง เราจะได้รับผลกระทบบ้างเท่านั้น ไม่หนักหนาเหมือนคนอื่นเขาหรอก เราพออยู่ได้ มีบาดเจ็บบ้างละ ถ้ามันเป็นกรรมก็หนีไม่รอด ประเทศเรานี่แหละ จะเป็นแหล่งอาหารเลี้ยงโลกนี้ทั้งใบ เขาจะได้รู้จักสุวรรณภูมิแผ่นดิน ที่มีค่าเหมือนกับปูด้วยทองคำ เป็นอู่ข้าวอู่น้ำ ที่มีพระมหากษัตริย์ มีพระพุทธศาสนา และเขาจะต้องคอยรักษาเรากันทั้งโลก ไม่อย่างนั้นจะอดตายกันทั้งโลกล่ะ หลวงพ่อพูดให้ฟังเมื่อช่วงปี 2530 เอ็งคอยดูนะ ต่อไปภายภาคหน้า ทั้งโลกเขาจะรู้จักเรา เมืองไทยเขาจะรักเรา คอยระวังรักษาเรา เรานี่แหละจะเป็นอู่ข้าวอู่น้ำ คอยเลี้ยงโลก เขาจะไม่มีอะไรกินกันละ มันกินอะไรไม่ได้ เป็นพิษเป็นอันตรายไปหมด คอยดูให้ดี ที่ดินของเรานี่ล่ะ สุวรรณภูมิ มีค่าอย่างกับทองคำ เป็นภาคผู้เลี้ยงเชียวนะ จะได้เห็นกันละ รักษาไว้ให้ดีนะ ที่ดินพื้นดินของเรานี่ เป็นมงคลมีค่ามากนะ หลวงพ่อภาวนาเคยพูดให้ฟังอยู่หลายๆ ครั้ง ในช่วงที่ท่านแข็งแรง ออกสอนภาวนาต่อวิชาให้ในช่วงเย็นๆ มีลูกศิษย์รายหนึ่งได้ตั้งกระทู้สอบถาม ขออนุญาตโพสต์เรื่องไร้สาระ หรืออาจมีสาระก็ได้ ผมอาจเสพข้อมูลมากไป จนคิดไปเอง จากที่ได้ยินคำเตือนถึงภัยสงคราม จากครูบาอาจารย์หลายท่าน อ้างมาตั้งแต่ หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุง ศิษย์ท่านก็มหาสมปอง บ้านสบายใจ ซึ่งเคยกล่าวถึงโรคระบาดเข้าปอดไว้ ในช่วงต้นปี 62 ได้ทำธงแดง เท้ามหาชมพูแจกศิษย์ และทางวัดท่าขนุนก็กล่าวถึงเสมอมา หลวงตาม้าได้เตือนถึงภัยธรรมชาติครั้งใหญ่อยู่เนืองๆ ล่าสุดเมื่อต้นเดือนเมษายนก็คงกล่าวถึงอยู่ หลวงพ่อมหาศิลากล่าวกันว่าท่านทรงอภิญญาล่าสุดเตือนตรงๆเกี่ยวกับสงครามนิวเคลียร์ในปีหน้า จึงขอแชร์ประสบการณ์กับเพื่อนๆศิษย์พี่ศิษย์น้องว่าหากสถานการณ์คับขันเกิดขึ้นจริงมีท่านใดคิดจะไปพักแรมที่วัดบ้างผมเห็นสายวัดท่าซุงเตรียมตัวกันแล้วท่านมหาสมปองบ้านสบายใจกล่าวว่าพื้นที่เทปูนในวัดท่าซุงไม่มีที่ให้เดิน นอกจากนี้ก็มีผู้มาแสดงความคิดเห็นโดยระบุข้อความว่า ถ้าจะพูดถึงเรื่องสงครามก็ต้องพูดว่าวัดปากน้ำและครูบาอาจารย์สายวัดปากน้ำน่าจะรู้เรื่องเหล่านี้กันมาบ้างแล้วการทำวิชา 24 ชั่วโมงเก็บเหตุเพศภัยเหล่านี้ก็ยังคงทำกันต่อเนื่องมาตลอดการสร้างพระใหญ่วัดปากน้ำส่วนหนึ่งก็ด้วยเก็บเหตุเหล่านี้ผมเชื่อมั่นในวิชาธรรมกายเชื่อมั่นในการทำวิชา 24 ชั่วโมงของเหล่าคณะภิกษุอุบาสิกาแม่ชีวัดปากน้ำผมคิดว่าท่านเก็บเหตุตลอดต่อเนื่องคงไม่มีอะไรน่ากังวล ชั่วโมงนี้คล้ายสงครามโลกครั้งที่3แล้วมันคือสงครามโรคสงครามชีวภาพคำสอนของครูบาอาจารย์ก็จะเห็นประจักษ์แล้วที่ว่าคนตายเท่าขนโค คนรอดเท่าเขาโค ตายกันเป็นหลักแสนหลักล้านทั่วโลกแล้วครั้งหนึ่งครูบาอาจารย์ท่านพูดถึงภัยพิบัติต่างๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตท่านว่าให้ระวังเราจะได้รับผลกระทบบ้างเท่านั้นไม่หนักหนาเหมือนคนอื่นเขาเราพออยู่ได้มีบาดเจ็บบ้างละถ้ามันเป็นกรรมก็หนีไม่รอดประเทศเรานี่แหละจะเป็นแหล่งอาหารเลี้ยงโลกนี้ทั้งใบ ในสมัยที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อวัดปากน้ำยังมีชีวิตอยู่นั้นหลวงพ่อท่านทำวิชาแก้หรือเก็บเหตุวิบัติภัยพิบัติธรรมชาติหรือโรคภัยไข้เจ็บแม้ภัยสงครามได้ผลมากเพราะมีผู้ทรงคุณวุฒิอยู่ในปกครองของท่านหลายคนทั้งพระภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกาซึ่งหลวงพ่อท่านได้ให้เข้าเวรกันทำวิชาเก็บเหตุอวิชชาของภาคมารเช่นนี้โดยต่อเนื่องตลอด 24 ชั่วโมงด้วยอานุภาพธรรมกายดังกล่าวนี้จึงเป็นธรรมเครื่องบำบัดทุกข์และบำรุงสุขแก่สัตว์ทั้งหลายและนับเป็นธรรมวุธอันคมกล้ายิ่งนักไม่ควรที่ผู้ไม่รู้จะพึงวิพากษ์วิจารณ์โดยความรู้เท่าไม่ถึงการเพราะจะมีผลดุจเดียวกับเด็กทารกลูบใบมีดอันคมกริบเล่นหรือเข้าทำนองเด็กเล่นถ่านไฟเพราะภาคมารนั้นสอดละเอียดอวิชชาเข้ามาในธาตุธรรมเห็นจำคิดรู้ของสัตว์ปิดหูปิดตาปิดใจของสัตว์มิให้รู้เห็นนรกสวรรค์นิพพานตามที่เป็นจริงไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษทั้งลับและเปิดเผย ภัยพิบัติสงครามได้แก่การทะเลาะเบาะแว้งและรบราฆ่าฟันกัน ภัยธรรมชาติเช่นน้ำท่วม หรือฝนฟ้าแห้งแล้ง ข้าวยากหมากแพงเป็นต้น และโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลาย ตลอดทั้งปัญหาเศรษฐกิจทางสังคม ทั้งภายในและภายนอกประเทศ ก็เป็นฝีมือของภาคมารปรุงขึ้น และให้ผลจากความชั่วที่สัตว์โลกหลงปฏิบัติตามอาธรรมของเขาทั้งสิ้นส่วนภาคพระนั้นก็พยายามประมูลฤทธิ์ในธาตุธรรมที่สุดละเอียดของสัตว์ เพื่อสอดละเอียดวิชา เปิดหูเปิดตาเปิดใจของสัตว์ ให้รู้เห็นนรกสวรรค์ นิพพาน ตามที่เป็นจริง ให้รู้จักบาปบุญคุณโทษ ทั้งลับและเปิดเผย เพื่อให้สัตว์ได้รู้ถูก เห็นถูก พูดถูก และนำคนอื่นถูก ให้ได้รับผลที่เป็นความเจริญรุ่งเรือง และสันติสุข ด้วยมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติ และนิพพานสมบัติ อันมีมรรคสี่ผลสี่และนิพพาน ผู้เจริญภาวนาวิชาธรรมกายชั้นสูงละเอียดเข้าไป ได้พบความจริงว่าสัตว์โลกทั้งหลายมีธาตุธรรมที่เกี่ยวเนื่องสัมพันธ์กัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสายธรรมเดียวกัน สายขาว สายกลางๆ หรือสายดำ เพราะมาจากต้นกำเนิด ต้นธาตุต้นธรรมเดียวกัน โดยเหตุนี้เมื่อถึงธรรมกายเจริญภาวนาวิชาธรรมกายชั้นสูง ทำการสะสางธาตุธรรมของตนเองอยู่ จึงมีผลถึงธาตุธรรมของสัตว์อื่น ในสายธาตุธรรมเดียวกัน มากน้อยตามส่วนด้วย เป็นอัตโนมัติ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟัง หากท่านชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และกดแชร์ให้กับเพื่อนๆได้มารับฟังกันเยอะๆนะคะฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ